พรีเซนเตอร์ของที่นู่นครับ
มาจิ้นเรากับใบเตยอีกรอบ
ก็ก็ได้ครับ <laughs> แล้วแต่ครับ เราก็ทำงานด้วยกันมาแล้วน้องก็น่ารักก็ยินดีครับได้ร่วมงานกับน้อง น้องก็เป็นนักแสดงที่เก่งด้วยครับ
เห็นบอกว่าเรื่องงานเมื่อกี้แสดงว่ามีคุยอยู่หรือเปล่าคะหรือว่ายังไงที่ฟิลิปปินส์
อ่าก็คือเขามีติดต่อครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้อะไรครับ ยังไม่ได้ตกลงอะไรครับ
เป็นแบบไหนที่ติดต่อ
ก็เป็นหนังเป็นละครอะไรเงี้ยครับ
โหพี่โอนี่หล่อนะ
ใช่ คนหน้านะไม่ใช่เสื้อสก๊อตไลน์หรอก
ไม่ใช่ใส่เสื้อเสื้อ
ไม่ใส่เสื้อลายสก๊อตเหมือนกัน นี
เออพี่โอเป็นไรอ่ะคอหักเหรอ
่ ไม่ใช่ มันเป็นแฟชั่นคอเต่าเขาแฟชั่นที่แบบเมืองนอกก็ใส่ได้ไงอากาศเย็นเออ
เอาเหรอ เฮ้ย
ที่ดามคอ
เราเคยฮิตอยู่พักหนึ่งแต่เป็นคอตูด
คอเต่า อ่ะ
เออ
อันนี้เป็นเรื่องน่ายินดี แต่อันนี้เป็นเรื่องที่แบบโอ้ยฟังแล้วก็เหนื่อยใจ
เฮ้ยแต่พูดถึงไปแล้วก็สงสารนางเหมือนกันนะ
หยิบจับอะไรโดนด่าตลอดเลยน้องใบเตย
โดนด่าตลอดแล้วนางจะแบบยังไงเนี่ย
ครั้งก่อนถ่ายรูปคู่กับเด็กน้อย แล้วก็แบบเอ้ยเด็กมาขอถ่ายรูป ก็ผู้ปกครองก็มาวีดไว้ใส่บอกเธอนั่นแหละมาขอถ่ายรูปกับหลานฉันนะ
อ้าวตายแล้ว
คนก็ไปด่าใบเตยอีกนี่
นี่ไง
เออ มาก็โอ้โหก็ใส่ชุดอย่างนี้ก็น่าถ่ายอยู่หรอกมันน่ารัก เออ อีกประเด็นหนึ่งเอาชมพู่โพสต์รูปคลิปกับใบเตยเนี่ยอันนี้แบบเต้นในงานวันเกิดพลอยชวะ ก็ปาร์ตี้สนุกสนานดี คนก็มาลุมด่าใบเตยในไอจีชมพู่
โอ้ยตายแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดมันแม่ที่ผ่านมาตั้งใจดีนะอยากจะกราบคุณแม่ก็โดนอีกเพราะว่าไอ้ตอนกราบเนี่ยดันไปแบมือ
อ่ะ อ่า
เอาตายแล้ว ก็โดนอีก
เออ
ก็คือ ยังไงเนี่ยก็ต้องไปถามหน่อย
คือกราบแบมือคือกราบพระ
ครับผมไปถามน้องใบเตยนิดนึงมารู้สึกยังไงบ้างนะฮะ
หรือว่า
คือเจ็บมาเยอะ
ความจริงเราเราไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือไม่ได้
อืม
สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย แล้วก็ทุกอย่างจากใบเตยเนี่ยอย่างในเรื่อง ไอ จี มันก็คือเรื่องจริง เรื่องน้องก็คือเรื่องจริง แต่เพียงแค่ว่านะวันนี้เรามี
ครับ
<laughs> เรามีตัวปลอมเยอะมากมีค่ะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ที่พยายามโจมตีอืม
ครับ อืมแม่จีอีกเรื่องหนึ่งพี่ชมพู่
ค่ะ
ยังไงครับเหมือนประมาณว่าพี่ชมพู่ลงคลิปวิดีโอแต่ก็มีเห็นว่าเราผ่านๆอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาเม้มด่ากระจายเลย่
ใช ก็ ความจริงแล้วแล้วพี่ชมพู่น่ารักก็ขอบคุณมากที่ที่เข้าใจหนู ทุกคนก็ไม่ได้โจมตีพี่ชมหรอกค่ะเขาจะโจมตีเราแต่ว่าก็จะมีคำพูดที่ไม่สุภาพผ่าน ไอ จี เขาเราจะซีเรียสเรื่องตรงนี้มากกว่า ก็ก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นมีอะไรก็มาลงที่ ไอ จี ใบเตยหรือว่าในกลุ่มแอนตี้จริงๆเลยดีกว่า
กับคุณแม่ที่มันมีกระแสโจมตีว่าเราเหมือนไปแบไปแบมืออะไรมันดูไม่เหมาะสม
ค่ะ ก็ความจริงไม่นะคะใบเตยว่า การทำความเคารพมันแล้วแต่จิตศรัทธาของพวกนี้มันอยู่ที่ความสงบทางจิตใจอยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่แล้วแต่ว่าเราทำกับบุพการีมาตั้งแต่ต้นแบบไหนมากกว่า
หลายๆคนแบบไม่เข้าใจเขาก็แบบตีความอย่างนั้น
ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะหนูก็ไหว้แม่อย่างนี้มาตลอด
อืม อ๋อ
ค่ะ
น้อยใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
ร้องไห้บ้างไหม
ไม่เลย
อืม จริงๆแล้วผมว่า
เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าเท่าที่ดูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยในคลิป
อ่ะ คืออย่างนี้ใบเตยจ๋าหนูทำตัวเป็นไผ่ลู่ลมดีกว่าลมพัดมาก็ให้มันผ่านไปอย่าไปฝืนเดี๋ยวมันจะหัก
นี่ไม่ได้ห่วงใบเตยแล้วนะตอนนี้ห่วงเขาเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอะ
เออเขาจะรู้สึกยังไงนะบางทีก็
คนมานั่งด่าลูกเขาไม่ว่าจะทำอะไรก็ด่าลูกเขาลูกเขาไปรับงาน
ถ้าจะด่าใบเตยให้มาด่าใบหนาดข้างๆผมดีกว่า
เอา
เออ
นี่ก็ไม่ได้ออกจากไม้ไผ่ก็มีพ่อมีแม่เหมือนกัน
ผมว่า เอาเหรอมีเหรอเอา
ไปด่าทำไมไปด่ากันทำไมคนเราด่ากันทำไม
เออเออจริงๆผมว่าเปลี่ยนเรื่องสังคมดีกว่าไหม
เออ
ปฏิรูปไหมสังคมเนี้ย
มันมันเช็คได้ไหมอะว่าใครคือบางคนอะอ่ะเราพูดเราพูดแบบเป็นกลางนะบางคนก็ตั้งไอจีขึ้นมาเพื่อด่าดาราโดยที่ไม่มีเหตุผล
เออไม่รู้ว่าเขาไปฆ่าหมาบ้านเขาตายหรือเปล่าเนาะ
ใช
ผมบางทีผมก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรคุณเหมือนกันนะ
่ เขาบางทีก็รูปอะไรที่บางทีก็ไม่เกี่ยว